Sorry ass D J.
เดี๋ยวเรามาดูวิธีถอดเบาะ Fortuner Legender เบาะแถวที่สามนะครับ อ่า Fortuner บางรุ่นมีน็อตยึดเบาะแถวที่สามสองตัว บางรุ่นมีสามตัว แต่เรามาดู รุ่น Legender รุ่นนี้มีน็อตยึดเบาะแถวที่สามอยู่กี่ตัวครับ ต้องถอด ฝาครอบตัวนี้ออกก่อน มันถึงจะ ขันน็อตข้างในได้ ฉะนั้นวิธีถอดไม่อยากให้มันเป็นรอยแล้วก็เอาผ้า ผ้ามานั่นไว้ มันจะได้ไม่เป็นรอย ถอดง่ายๆครับ แกะออกเลย แล้วก็ดึงออกมา ฝาตัวนี้ดันออกมา ดันให้มันหลุดออกมาก่อน เสร็จแล้วมันจะมีน็อตอยู่หนึ่ง สองสามสามตัว น็อตตัวที่สามที่อยู่ตรงนี้ มันจะมี ฝาตัวนี้บังอยู่เราไม่สามารถถอดได้ ฉะนั้นเราต้อง เอาฝาตัวนี้ออกก่อน โดยการ ยกเบาะขึ้นมา เอาเบาะแขวนไว้ก่อน เสร็จแล้วฝามันจะอยู่ใต้ตรงนี้ครับ มีพุกอยู่ตรงนี้อยู่สองตัว ฉะนั้นจะแกะยากนิดนึง แต่ก็ แกะได้ไม่เป็นไร อืมจะเด้งออกมา จะมีพุกอยู่สองตัว พอแกะตัวนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ ปล่อยเบาะลงมาก่อน เพื่อจะได้ขันน็อต ทีนี้น็อตจะได้ขันได้ง่ายแล้ว เพราะฝา ฝาตัวนี้ทีแรกมันจะอยู่แบบนี้ น็อตตัวที่สามมันจะอยู่ตรงนี้ ไอ้ฝาตรงเนี้ยมันจะบังไว้เราไม่สามารถถอดได้ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อน อ่า Fortuner บางรุ่นมีน็อตแค่สองตัว ฝั่งนี้ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งมันจะถอดง่ายมาก แต่รุ่น Legender รุ่นนี้มันจะมีอยู่สามตัว แล้วก็จะมีฝาตัวนี้ บังไว้ เราจะถอดยากหน่อย แต่ก็ถอดได้ครับ พอนั่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ เนี่ยครับ เบอร์สิบสี่นะครับ ขันได้เลย คลายก่อน ขึ้นนิดนึง ข้างนี้หลุดละเดี๋ยวเรามา แกะเบาะออกอีกข้างนึง นี่นะครับ พอแกะเบาะ แกะน็อตทั้งสามตัวออกแล้ว ให้ยกขึ้นครับเพราะมันมีเดือยอยู่ ให้ยกขึ้น ปุ๊บอืมออกละ เนี่ยมันจะมี มันจะมีเดือยตัวนี้ อยู่ตรงนี้เราต้องยกให้มันหลุดพ้นจากตรงนี้ พอแกะเบาะเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ๋อ อันนี้ใส่เข้าไปก็จะเป็นรูแบบนี้ครับ ฉะนั้นเราต้องไปหาซื้อฝาครอบตัวนี้มา เพื่อจะปิดรูตัวนี้ เพื่อจะปิดรูตัวนี้ เราปิดฝาเรียบร้อยก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับไม่มีรู จะดูสวยงามขึ้นเยอะ ถ้าไม่ซื้อฝาตัวนี้มาปิดมันก็จะเห็นรูโบอยู่ตรงนี้ครับ พอถอด เบาะออกไปแล้ว พอเราซื้อฝานี้มาปิดปุ๊บมันก็จะไม่มีรูให้เราเห็น พื้นที่ก็จะกว้างขึ้นเยอะครับ ไม่มีเบาะแถวที่สาม ก็ประมาณนี้นะครับพอเอาเบาะแถวที่สามออกก็โล่ง พื้นที่บรรจุของจะเยอะขึ้น ก่อนอื่นผมต้องออกตัวก่อนนะครับผมไม่ได้จบช่างนะครับผมก็ ถอดตามความเข้าใจของตัวเองก็ได้ประมาณนี้ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ